สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 15 เมษายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าในเดือนเมษายนนี้ยังคงมีวงเงินสดที่ทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะโอนเข้าให้ทั้งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่นะคะจะยังคงมีวงเงินสดที่จะโอนเข้าให้อยู่ซึ่งสำหรับคนเก่านะคะที่ยังคงถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในวันที่ 18 เมษายนนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่ทางกระทรวงการคลังจะมีการโอนเงินสดเข้าให้นะคะเงินที่พูดถึงนี้ก็จะเป็นเงินในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของค่าน้ำประปาแล้วก็ค่าไฟฟ้านั่นเองนะคะนั่นก็คือใครที่มีการลงทะเบียนเพื่อรับค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟไว้กับการไฟฟ้าแล้วก็การประปาตั้งแต่ช่วงของการถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าและเป็นค่าน้ำค่าไฟของเดือนมีนาคมนะคะถ้าหากเราใช้ไฟไม่เกิน315 บาทก็จะมีการโอนเงินเข้าบัตรให้ตามจริงตามที่เราได้จ่ายไปและในส่วนของค่าน้ำถ้าใช้ไม่เกิน315 บาทก็จะมีการโอนเงินเข้าให้100 บาทนั่นเองนะคะโดยจะโอนเข้าให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าในวันที่ 18 เมษายนที่จะถึงนี้นั่นเองซึ่งระยะเวลาในการนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดเงินสดได้ก็สามารถกดได้จนถึงวันที่ 27 กันยายนเลยนะคะถ้าหากว่าใครยังไม่มีเวลาไปกดก็สามารถไปกดเงินตรงนี้ออกมาได้จนถึง 27 กันยายนคราวนี้เรามาดูในส่วนของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่บ้างนะคะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ในวันที่ 20 เมษายนนี้ทางกรมบัญชีกลางก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะคะว่า ผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะคะคือถ้าหากว่าเราดูย้อนกลับไปในช่วงของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าเขาจะมีการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าให้200 บาทแล้วก็ให้เรานำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าไปกดเงินสดทุกวันที่ 22 ของแต่ละเดือนนะคะแต่ว่าในรอบใหม่นี้จะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนซึ่งบัตรประชาชนจะไม่สามารถกดเงินสดได้จึงมีการให้ทุกคนเนี่ยได้ดำเนินการเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้แต่เนื่องจากว่าผู้พิการนะคะบางคนยังไม่สามารถไปเปิดบัญชีได้เพราะฉะนั้นในวันที่ 20 เมษายนนี้ถ้าหากว่าผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วมีการเปิดบัญชีผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้เรียบร้อยแล้วก็จะมีเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารให้200 บาทในวันที่ 20 เมษายนนี้นะคะแล้วก็ทุกๆวันที่ 20 ของทุกเดือน ต่อจากนี้ไปเรื่อยๆนะคะก็จะมีการโอนเงินเข้าให้ไม่ใช่วันที่22แล้วนะคะแต่ว่าจะโอนเข้าบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเขาโอนเข้าบัตรสวัสดิการนะตอนนี้บัตรประชาชนไม่สามารถไปกดเงินสดได้เพราะฉะนั้นผู้พิการคนไหนก็ตามที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะจะต้องดำเนินการเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์รอไว้ด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็แจ้งเข้ามานะคะว่าไม่สามารถไปเปิดบัญชีได้เนื่องจากเขายังไม่สามารถให้มอบอำนาจให้กับผู้อื่นไปเปิดบัญชีได้นั่นเองนะคะตอนนี้ก็คงจะต้องรอดูก่อนว่าทางภาครัฐเขาจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ยังไงแต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าทางกระทรวงการคลังได้มีการแจ้งออกมาแล้วว่าสำหรับผู้พิการที่เปิดบัญชีไม่ได้นะคะหากเปิดบัญชีได้สำเร็จเมื่อไหร่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนเรียบร้อยเมื่อไหร่ทางกระทรวงการคลังก็จะโอนเงินย้อนหลังให้ครบทุกบาททุกสตางค์เลยนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวสารที่จะนำมาแจ้งให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่แล้วก็เป็นในส่วนของผู้พิการที่จะได้รับวงเงินสดนะคะก็เท่ากับว่าในเดือนเมษายนนี้เนี่ยจะมีเงินสดโอนเข้าให้2รายการนั่นเองนั่นก็คือสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าที่เป็นในส่วนของค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟและสำหรับผู้พิการ ที่ถือบัตรและสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นะคะก็จะมีเงินสดโอนเข้าให้ในวันที่ 20 เมษายนนั่นเองนะคะส่วนสำหรับคนที่ยืนยันตัวตนเมื่อเดือนที่แล้วไม่ทันแล้วยืนยันตัวตนสำเร็จในเดือนนี้ก่อนวันที่ 26 เมษายนนะคะตรงนี้เนี่ยจะได้รับวงเงินในวันที่1 พฤษภาคมและจะได้รับวงเงินย้อนหลังด้วยนะคะก็เท่ากับว่าในวันที่1 พฤษภาคมจะได้รับของเดือนพฤษภาคม300 บาทแล้วก็ของเดือนเมษายน300 บาทเราก็จะสามารถไปรูดซื้อสินค้าได้600 บาทในวันที่1 พฤษภาคมนั่นเองนะคะส่วนผู้ที่ไม่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะคะแต่เราดูแล้วว่าเราไม่มั่นใจในผลที่ออกมาเช่น รายได้เราไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีแน่นอนหรือเงินฝากเราไม่มี 100,000 บาทในบัญชีไม่เคยมีที่ดินเราไม่เกินนะคะเราไม่มีบัตรเครดิตเราไม่มีวงเงินกู้ต่างๆตรงนี้แต่ว่าผลการพิจารณาออกมาแล้วว่าเรามีคือเราไม่เห็นด้วยกับผลการพิจารณานั่นเองนะคะตรงนี้เราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะคะสำหรับการยื่นอุทธรณ์วันสุดท้ายจะต้องให้แล้วเสร็จในวันที่1พฤษภาคมแล้วหลังจากนั้นก็ให้รอฟังประกาศผลในวันที่ 20 มิถุนายน และจะมีการประกาศออกมานะคะว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านถ้าหากว่าเราผ่านเข้าร่วมโครงการเราก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่1กรกฎาคมและสามารถรับวงเงินย้อนหลังเพื่อรูดซื้อสินค้าได้ด้วยนะคะตรงนี้ก็ต้องแจ้งให้กับผู้ที่จะยื่นอุทธรณ์ยังไงแล้วก็ต้องรีบดำเนินการนิดนึงนะคะหลังจากยื่นอุทธรณ์ในเว็บไซต์เสร็จแล้วต้องไปตามหน่วยงานที่เราจะต้องไปตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลด้วยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ